ทางต่อครับลงแม่ระมาด นี่เป็นบ้านคนพื้นที่เล็กน้อย มีร้านค้าด้วยโอ้ ดู รถตกเขาแน่นอน เริ่มมากลางปีนี้เริ่มมีร้านค้ามารองรับนักท่องเที่ยวแล้วครับ ขายของชำ เก็บไว้ก่อน ค่อยมากางเต็นท์วันหน้า เดี๋ยวลงไปก็ ถึงเลยวัดไปก็เป็นคอนกรีตล้วนแล้วครับเดี๋ยววัดลงไปแม่ระมาดเลย
อันนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับ ที่เราไปสนามฟุตบอลที่สูงที่สุดในประเทศไทย หรือใกล้ๆกันนั้นก็จะเป็นวัดโฆ๊ะผะโด๊ะ หรือว่าเจดีย์โลกวิทูนะครับ ทางลงที่ใกล้ที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดก็ จะเป็นทางไปออกเส้นหนึ่งศูนย์ห้าที่วัดศรีดอนชัย ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลครับ ถึงเส้นหนึ่งศูนย์ห้าตรงแถวแถววัดศรีดอนชัยนะครับ หรือว่าจะปักหมุด วัดศรีดอนชัยเลยก็ได้ครับ ก็ดิฟกันไม่มาก เพราะว่าศรีดอนชัยจะอยู่ติดถนนใหญ่แล้ว
อันนี้ก็วิ่งอยู่แบบ ฝั่งซ้ายเป็นเหวเลยนี่ ฝั่งขวาเป็นเขาเหมือนเขาแบบตัดปีกเขาแล้วก็ค่อยๆเลาะ ความชันลงไป โอเคเห็นหมดแล้ว ก็เป็นนะครับคอนกรีตกระเด้งกระดอนหน่อย โหทางโคตรสวย ครับ รถสวนก็ต้องแบบ ต้องคือมีน้ำใจให้กันนะครับแต่ว่าเรามอไซค์มันไปได้แล้วแต่ถ้ารถยนต์สองคันเนี่ย เสียวเลย โอ้ดูวิวซ้ายมือ โอ้
ตรงนี้เป็นเส้นทางถ้ามอไซค์นะ ผมพูดในมุมมอไซค์จากวัดโฆ๊ะผะโด๊ะเนี่ยเป็นคอนกรีตล้วน แต่เป็นคอนกรีตที่ ที่เหมือนทำมืออะทำมือ คือเหมือนเทเทแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเอาไม่ได้แบบตีบล็อกอะไรเงี้ยครับ อย่างน้อยก็ผมก็ว่าดีกว่าเป็นลูกรังนะ เพราะว่ามันมีช่วง ดูจากแผนที่ครับ มันจะมีช่วงที่แบบว่าเราลงลึกๆเลย เพราะว่าเราอยู่ที่ วัดโคปโดนมันอยู่มันอยู่ยอดเขาแล้ว ดังนั้นเวลาเราจะลงมาถนนหลักเส้นหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยทางส่วนใหญ่ก็จะลงจะมีลงลงขึ้นขึ้นครับก็คือไต่ไต่ข้ามเขาเรื่อยๆแต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นทางลงแล้วก็ชันเป็นคอนกรีตแต่มีช่วงบางช่วงก็ผุผุพังพังบางช่วงก็อาจะมีเศษเศษดินเศษฝุ่นก็เรียกมาเคลือบหน้าอยู่อาจจะเป็นช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีดินอะไรมาไหลมาเคลือบข้างหน้าอยู่ทำให้ขี่แล้วมีลื่นบ้างเหมือนเหมือนเหมือนเราเจอทรายฝุ่นโรยอยู่บนถนนดำอะครับประมาณนี้ก็แต่แต่ก็ยังขี่ง่ายกว่าเป็นทางดินล้วนนะผมว่า เส้นทางก็ประมาณเดียวเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปประกอบ ให้ดูแล้วว่าเป็นประมาณนี้สิบเก้าโลช่วงนี้ขี่แบบ safe safe เรื่อยๆพักเรื่อยๆประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงหนึ่ง แต่ถ้าขี่แบบว่าคนทักษะดีหน่อยผมว่าครึ่งชั่วโมงไม่เกินขาลงนะขาลงมันว่าน่าจะ ขี่สบายกว่าถ้ารถมีเกียร์ก็ change เกียร์ลงมาเลยตึงๆเลยแต่ถ้าแบบ ออโต้อาจจะต้องจอดพักเบรกเป็นช่วงๆนะครับ
อื้อหือ เดี๋ยวพักเบรก
เบรกน้อยจัด
ลง ลงระดับยี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ
คือผมต่อพี่กรณ์ไม่ได้อ่ะ
จังหวะไม่ได้นะ
มันมันต้องเบรกเยอะเกิน
เออ
ต้องปล่อยให้แม่งไหลมาเถอะ
ก็เอาจังหวะกินเลยมันมันลงชันไงพี่กะไม่ถูกออโต้อะ
มีแต่เบรกเลยอ่ะ
ระดับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ up อะขาลงอะ
จากนั้นพอถึงเส้นหนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็วิ่งเส้นหลักเลยครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆอัปเดตกันว่าผมไปล่าสุดมกราปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเส้นทางเป็นประมาณนี้แล้วก็เป็นเส้นทางมอไซค์ ท่องเที่ยวที่สนุกตื่นเต้นแล้วก็มีมีจุดหมายอย่างเช่นเราขึ้นไปดอยเปเปอร์เราถ้าสมมติมาจากมาจากตากนะแล้วก็ขึ้นทาง วัดศรีดอนชัยขึ้นดอยเปเปอร์ขึ้นไปเจดีย์วัดโคผะโดะทะลุออกไปถึงแม่ตื่นได้อะไรเงี้ยมันมันกำลังดีครับลูปนี้สำหรับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวครับวันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ